สวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า ในสัปดาห์นี้นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ JPC ไม่ได้อยู่ในป่าลึก ผมอยู่ประมาณชายป่า เขตพื้นที่ที่ผมเคยมาเล่าเรื่องเป็นประจำ สถานที่นี้ปลอดภัยจากสัตว์ป่า แต่ไม่ปลอดภัยจากคนไม่ดีนะฮะทำไม JPC ต้องพูดออกตัวมาแบบนี้นะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์ มาคุกคาม JPC แล้วนะฮะตอนนี้ไอเรื่องคลิปพานม้าอะไรนู่นเนี่ยฮะพี่ๆคือผมบอกเลยว่าผมนำเสนอไปตามสิ่งที่ผมคิด กับเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพานม้า มีคอมเมนต์มาท้าทาย JPC มีคอมเมนต์มาบอก JPC ว่าอย่าให้กูเจอมึง JPC กูจะเล่นมึงอ่ะเรามาย้อนถึงเรื่องราวการเดินป่าการสำรวจถ้ำของ JPC นะครับ ในคลิปนั้นทำไมตัดไปผมบอกเลยว่าตอนที่ผมกำลังจะลงไปมุดไปหาทางออก ไปหาพื้นที่ที่จะออกจากถ้ำผมตั้งกล้องไว้ วางกระเป๋าไว้ และตัวไปปรากฏว่าเทียนเจ้ากรรมไอเทียนที่ผมตั้งนะพี่พี่มันดันหล่นลงไปในร่องน้ำหรือร่องอะไรไม่รู้อะพอหล่นไปปุ๊บมันดับไปเลยนะซึ่งผมก็ตกใจมากผมก็ไม่รู้ว่ามันหล่นไปได้อย่างไร ซึ่งอาจจะเป็นเพราะฐานเทียนที่มันไม่เสมอกันหรืออาจจะเป็นเพราะค้างคาวบินชนหรือที่แย่ไปกว่านั้นในสิ่งที่ผมไม่อยากจะคิดเลยผีผลักอันนี้ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่ซึ่งหลังจากเทียนหล่นดับลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้คำหากระเป๋า JPC ทำไมต้องคำหาตัวกระเป๋า JPC นะครับเพราะว่าสิ่งในนั้นสิ่งแรกเลยที่อยู่ในนั้นก็คือแสงสว่างแสงสว่างของ JPC ก็คือไม้ขีดผมต้องหาไม้ขีดมาจุดเพื่อหากล้องเพราะสิ่งที่ผมเห็นครั้งสุดท้ายที่หันไปคือไฟกระพริบจากตัวกล้อง GoPro กระพริบปุบปุบปุบแบตหมดไฟดับผมก็เลยต้องใช้ไม้ขีดออกมาจุดมาขีดและมีพี่บางท่านบอกทำไมต้องจุดเทียนในถ้ำนู่นนี่นั่นนะครับขอพูดเลยว่าการพกเทียนไปในถ้ำเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างหนึ่งคือเป็นการเช็คอุณหภูมิว่าโซนที่เราไปตรงนั้นเนี่ยมีออกซิเจนหรือไม่นะฮะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่รู้เรื่องราวของการเกิดไฟนะครับผมขออนุญาตแนะนำนะถ้าท่านใดรู้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วกันการเกิดไฟพี่มันเป็นสามเหลี่ยมไฟหนึ่งคือเชื้อไฟเชื้อฟืนเชื้อเพลิงสองคือความร้อนครับพี่สามเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยที่ JPC เอาเทียนมานั่นก็คือออกซิเจนครับถ้าจุดไฟได้จุดไฟติดแสดงว่ามีสามอย่างนี้วนเวียนกันอยู่การที่ JPC จุดเทียนได้มีแสงสว่างจากเทียนได้นั่นคือโซนนั้นมีออกซิเจนตัว JPC เข้าไปได้ ถ้าเกิดตอนนั้นในโถงนั้นในหุบนั้นนะฮะจุดเทียนไม่ได้พี่แสดงว่าอากาศไม่มี ไม่เหมาะแก่การเข้าเข้าไปก็อาจจะ อันตรายนี่คือหนึ่งเหตุผลหลักๆเลยที่ผมเอาเทียนมานะฮะมาพูดเรื่องราวต่อคือผมเอามือล้วงเข้าไปเจอไม้ขีดไฟเสร็จผมก็เอามาขีดจุดไฟไปมองหาเจอกล้องและกำลังจะลงไปข้างล่างไปหาเทียนไม้ขีดก็ดับอีกนะฮะมันมีระยะเวลาของมันไม้ขีดนะฮะเพราะว่ามันมีความร้อนมันก็ค่อยๆเผาตัวก้านมันไปนะถ้าเป็นไฟแช็กบางทีอาจจะเด้งก็ได้นะฮะคือผมก็จุดไปจุดไปไม้ขีดเริ่มหมดเทียนก็ยังหาไม่เจอพี่ๆไม้ขีดเกือบจะหมดกล่องแล้วนะฮะพอไม้ขีดใกล้จะหมดกล่องผมตั้งสติได้ว่าเฮ้ย เรากำลังทำสิ่งที่ผิดพลาดไป สิ่งที่ผิดพลาดในที่นี้คือ เราลืมตั้งสติ เมื่อผมตั้งสติได้ปุ๊บ ผมก็หลับตา รู้เลยว่าร่างกายเรานะครับต้องปรับสายตาเวลาอยู่ในความมืดผมเลยหลับตาตั้งสมาธิแล้วก็ค่อยๆให้ร่างกายปรับหลังจากระยะเวลาผ่านไปประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะพี่ผมก็ลืมตาขึ้นเริ่มมองเห็นเป็นเค้าโครงว่า อ่าถ้ำเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้แต่ไม่ได้เห็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่เห็นประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ได้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดว่าเออมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ ผมก็ค่อยๆใช้มือเนี่ยคำพยายามมองดูว่าเอ้ยจะเจอแสงสะท้อนจากแท่งเทียนหรือไม่นะครับถ้าเกิดเจอเทียนเนี่ยก็คือว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมมีไฟออกจากถ้ำได้ปรากฏว่า คำไปคำมา ไม่เจอพี่ๆ ในระหว่างที่ผมลงไปหาเนี่ยนะ ผมได้ยินเสียงเสียงหัวเราะเหมือนเสียงผู้หญิงนะ ฮิฮิอะไรเงี้ยฮิฮิ มีพี่ๆ เอฟ ซี บางท่านบอกว่า JPC ไอเสียงที่เจอนะมันเป็นเสียงกระต่ายเสียงค้างคาวอย่าไปตกใจ ผมบอกเลยว่า มันไม่ใช่พี่ๆถ้าเสียงค้างคาวเนี่ยมันจะเป็นเสียงแหลมๆนะในคลิปก็มีเสียงมันจะแหลมมาก แต่เสียงที่ผมเจอนั้นมันแบบ ผมรู้เลยว่ามันเป็นเสียงผู้หญิงจังหวะนั้นเนี่ยผมตั้งใจฟังนะเงี่ยหูฟังเลยว่าเฮ้ย หลอนเองหรือเปล่าเพราะว่าตัวเองตกอยู่ในสภาวะที่อยู่ในความมืดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ คิดไปเองเปล่าหลอนเองเปล่า ปรากฏว่า เสียงมันเริ่มดังมาขึ้นเรื่อยๆพี่ๆน่าขนลุกมากๆนะครับ บรรยากาศจริงหลอนมากผมอยากจะถ่ายบรรยากาศตอนนั้นมาให้พี่ๆทุกท่านดูนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยมันมีเสียงเหมือนเป็นการเคาะอะไรบางอย่างที่เป็นหินนะพี่ เหมือนมันแบบเหมือนระฆังเลยเคาะตึ้งตึ้งตึ้งดังก้อง ในถ้ำเลยพี่ๆเชื่อไหมผมไม่อยู่นะสติตอนนั้นผมเกือบจะหลุดผมวิ่งออกบริเวณโซนนั้นเลยเนี่ยตรงเนี้ยผมเนี่ยโนไปสามวันเลยพี่โดนหินย้อยนะด้วยความที่เรากลัวแล้วเราไม่มีสติ พี่ๆฟังผมถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบ JPC ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับอย่าวิ่งในถ้ำเด็ดขาดนะครับซึ่งผมทำไปแล้วพอวิ่งปุ๊บโดนตรงนี้ปั้งปุ๊บสติผมมาเฮ้ยคิดในใจนะบอกกับตัวเองกูจะวิ่งทำไมวะเนี่ยเฮ้ยทำไมร่างกายเราทำอย่างนี้วะอะไรงี้แต่อาจจะเป็นเพราะสัญชาตญาณเราก็ได้ที่เราวิ่งหนีความกลัว วิ่งหนีความตายถ้าพูดง่ายๆนะครับพอผมตั้งสติปุ๊บเจ็บว่าโอ๊ย มึนไปพักนึงอะ หัวสมองมึนตาผ้ามัวเลยพี่ๆฟังดูจะอาจว่าเฮ้ย JPC มันจริงเหรอวะ ก็ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะครับแต่เรื่องที่ผมไปสำรวจเนี่ยถ้ำนั้นเนี่ยมันอันตรายจริงมันน่าขนลุกนะครับ พอผมตั้งสติได้ปุ๊บผมรู้สึกว่าเหมือนมีลมเย็นๆนะพี่ๆมาปะทะร่างกาย JPC นะมาปะทะแบบวุบแล้วก็วุบตอนนั้นผมแบบขนลุกวาบเลย เฮ้ย อะไรวะอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับหรือว่าวิญญาณ วิ่งผ่านร่างกายเราหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่าวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับเนี่ยเขาจะมีพลังงานมีพลังงานบางอย่างที่สามารถกระทำได้ทำให้เรารับรู้ผมก็รู้สึกกลัวขึ้นมาผมก็ตั้งสติอีกผมก็ลองใช้เนี่ยฝ่ามือพี่ ค่อยๆมาอยู่ตรงหน้า JPC ค่อยๆตั้งสติรู้สึกว่าเหมือนมันมีลมแบบมันไม่แรงมากนะพี่มันเหมือนเราพัดเนี่ยเนี่ยเหมือนผมใช้มือพัดเนี่ยพี่ๆลองลองทำที่บ้านนะเนี่ย เนี่ยพอพัดอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันมันมันเย็นมันเย็นเข้ามาเออมันเย็นมะมันเย็นมาถึงมือ JPC ผมก็เลยตั้งสติว่าเฮ้ย นี่แหละ อาจจะเป็นทางออก ของ JPC หรือเปล่าอาจจะเป็นทางที่นำไปสู่แสงสว่างหรือไม่คงไม่ใช่ทางที่ผีพาไปให้ JPC ไปพบความมืดอีกครั้งนะครับผมก็ใช้มือเนี่ยแบบนี้นะ รับลมไป ค่อยๆรับลมไปอีกมือ JPC ค่อยๆคำพี่ๆค่อยๆคำไปมันก็เป็นหินอย่างนี้นะค่อยๆคำมันจะเป็นลักษณะเหมือนราวบันไดพี่มันมันจะเป็นแบบเวลาน้ำมันพัดในถ้ำพี่มันเหมือนเกลียวคลื่นอ่ะมันก็จะเป็นแหลมๆออกอย่างเงี้ยนะเราก็จะจับเราก็จะลูบไปมันก็จะเป็นเหมือนสันเราก็จะลูบลูบไปค่อยๆตามลมไปปรากฏว่าตามไปสักพักหนึ่งผมโชคดีมากเลยครับผมกลับมาเจอทางออกพี่ๆเจอในที่นี้ไม่ได้มองเห็นนะฮะ เจอในที่นี้คือลมมันแรงขึ้น ลมมันแรงขึ้น พอผมมีความรู้สึกว่าข้างนอกเนี่ยเหมือนจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาลมมันแรงมันโกกเลยพี่ โกกเข้ามาผมถึงว่าทำไมลมมันถึงเข้าไปในถ้ำภายในที่ผมสำรวจได้เพราะลมข้างนอกเนี่ยมันแรงจริงพอผมสัมผัสได้ว่าเออช่องมันอยู่ตรงนี้นะผมก็ค่อยๆคำเพราะมันเป็นเนินไปผมค่อยๆคำคำคำไปรู้เลยว่าโอเคทางออกตรงเนี้ยค่อยๆมุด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 ออกมาจนได้เอาตัวออกมาก่อนแล้วก็เอากระเป๋าออกมาสุดท้ายออกมา ดูนาฬิกาพี่สามทุ่มกว่าซึ่งเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ ผมก็ไม่ทราบได้ที่ผม อยู่ในถ้ำ แห่งนั้นคนเดียวนะกว่าจะออกมาได้เมื่อผมออกมาได้แล้วนะครับสองมือผมพนมยกมือไหว้ตรงปากถ้ำเลยถ้าผมรอดไปได้ผมจะใส่บาตรให้นะครับทำบุญให้เนาะซึ่ง ผมก็รอดออกมาคุยกับพี่ๆ จนถึงวินาทีนี้ บรรยากาศตอนนั้นน่ากลัวมาก และถามว่าเฮ้ย JPC กลับเลยไหมออกเลยไหม ออกไม่ได้พี่ๆในกระเป๋าผมมีเป้ผมเลยผูกเปนอนโชคดีที่เอาไฟชีตไปด้วยนอนก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายเลยพี่แต่โชคดีที่ไม้ขีดไฟมันยังเหลือผมก็ก่อกองไฟดีที่ มีน้ำตาลก้อนไปกินนะครับเป็นน้ำตาลอ้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูได้กินในยามค่ำคืนเช้าผมก็รีบปีนเชือกออกมานี่ก็คือเรื่องราวที่ผมพบเจอจากการสำรวจถ้ำยามค่ำคืนหน้าปากถ้ำน่ากลัวมากครับพี่บางครั้งนะครับบางห้วงเวลาได้ยินเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ลอยมาตามลมออกมาตามช่องไอ้ช่องนั้นนะที่ผมมุดไปและบางครั้งได้ยินเสียงแว่วเหมือนเสียงกระซิบแหวน แหวน แหวนซึ่งเป็นเสียงนกหรือเปล่า JPC ก็ไม่กล้าฟันธงแต่ผมได้ยินเหมือนลักษณะเหมือนแหวนแหวนแหวนซึ่งผมก็เอาไปคืนแล้วนะแหวนตัวนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมต้องขอโทษพี่ๆด้วยที่ทำให้หลายท่านผิดหวังอะไรดลใจ JPC ไม่รู้นะครับให้ผมหยิบแหวนวงนั้นมา หรืออาจจะเป็นเพราะ ความโลภ ของผมโดยไม่รู้ตัวซึ่งมนุษย์เราความโลภรักโลภโกรธหลง มันมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนนะครับอยู่แค่ว่ามันจะมากหรือน้อย และใครจะเอาออกมาใช้ในเวลาไหนส่วนตัวผมก็รู้สึกไม่ดีนะ ไม่น่าไปยุ่งกับแหวนวงนั้นเลย อีกใจหนึ่งก็กะจะเอาออกมาเอาออกมาก็ไม่ได้เอามาขายไม่ได้เอามาอะไรพี่ๆเอามาเพื่อที่จะ หาเจ้าของหรือเอาไว้บูชาก็ได้ เพราะผมไม่รู้ว่าเป็น แหวนหยกแท้หรือเทียมซึ่งถ้าเก็บไว้ในนั้นเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งอาจจะเป็น ของใครที่มาลืมไว้แต่เอาออกมา อาจจะมาพบเจอเจ้าของหรือว่าอาจจะมีสัญลักษณ์อะไรที่ใครเขาจำได้ว่าแหวนวงนี้เป็นของใครหรือว่าอาจจะจำได้ว่าลักษณะแหวนแบบนี้เป็นของคนคนนี้จะได้ติดต่อมาจะได้ รู้ว่าคนที่หายไปในถ้ำเนี่ยตามที่ชาวบ้านบอกเนี่ยใช่คนนี้หรือไม่ เป็นเรื่องจริงหรือไม่หรือเป็นเรื่องที่ชาวบ้าน หลอก JPC แต่ส่วนตัวผมไม่ว่าจะเรื่องอะไร ผมได้ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้ว ได้ไปสำรวจด้วยตัวเองแล้ว ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่พี่ๆ เอฟ ซี ขอมา JPC ไม่ไปนะ ผมไม่ไปนะถ้ำเนี้ยสามปีอ่ะสองสามปี ผมไม่เคยคิดจะไป ไม่เคยคิดที่จะยุ่ง จนพักหลังพี่ๆคอมเมนต์มา มันไม่ไหวพี่ คือคอมเมนต์มาสองเสียง อีกเสียงนึงไม่ให้ไป อีกเสียงนึงให้ไป บางท่านก็บอก เอ้ยไปเลย บางคนก็บอกป๊อตเหรอ นู่นนี่นั่น สุดท้ายผมก็ไป พอไปมันก็อันตรายจริงๆนะครับ ไหนจะเรื่องเชือกขาดอีกที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับ เชือกอยู่ๆมันขาดได้ไง หรืออาจจะเป็นเพราะคมของหิน ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดี แต่ถ้าเป็นสิ่งลี้ลับบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการให้ผมติดอยู่ในนั้น ผมบอกเลยว่าอันตรายมากๆนะ เพราะฉะนั้นพี่ๆท่านใดที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ไปดูคลิปก่อนหน้านั้น แล้วมาดูคลิปนี้ผมอยากจะแนะนำว่าการไปเดินหรือว่าสำรวจถ้ำควรที่จะไปหลายๆคน อย่าไปคนเดียวแบบ JPC แบบนี้นะครับ ไปก็เตรียมของเตรียมอะไรไปให้ครบ ยิ่งไปหลายคนเนี่ย แบก power bank อะไรไปเลยครับ จะได้ชัวร์ จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาแบบ JPC ผมไปคนเดียวพี่ๆ ผมยอมรับเลยว่ามันจำกัดด้วยน้ำหนักจริงๆ บ่าผมมันไม่ได้เป็นเหล็กไม่ได้เป็นไม้ไม่ได้เป็นวัยรุ่นนะครับ ผมก็พอมีอายุแล้ว พอแบกของหนัก น้ำเอยกล้องเอยขาตั้งกล้องเอยเชือกเอยอุปกรณ์ลงเชือกนู่นนี่นั่นพี่ๆ มันหนักจริงๆ และช่วงหน้าร้อนขึ้นเขาลงห้วย มันไม่มีน้ำพี่ๆ แบกน้ำขึ้นดอย แบกขึ้นกว่าปกตินะฮะ นี่คือหลักๆมันมีหลายรายละเอียดเยอะมากกับการไปสำรวจถ้ำพี่ๆ ถ้าขี่สี่ประตูไปหรือว่าขี่รถหกล้อ ขี่สิบล้อไปถึงปากถ้ำได้ อย่างนั้นไม่มีปัญหา เพราะอุปกรณ์เราหยิบได้ตลอด แต่ถ้าเกิดจำกัดด้วยคนเดียวแบบนี้เอาขึ้นเป้ไป มันจำกัดด้วยน้ำหนักสุขภาพเนาะพี่ๆเนาะ โอเค วันนี้ผมก็ขอเล่าเรื่องเพียงเท่านี้แล้วกัน พี่ๆท่านใดที่มีความคิดเห็นต่าง โปรดอย่าเก็บไว้ในใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านและพยายามตอบทุกคอมเมนต์ เจอกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ